สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 6 สามัญปี 57 นะครับ โจทย์บอกว่า เมื่อโลหะอลูมิเนียมทำปฏิกิริยากับคลอรีนนะครับ เกิดสารประกอบอลูมิเนียมคลอไรด์นะครับ ได้ข้อมูลดังนี้นะครับ ให้พลังงานมา หลายขั้นตอนเลยนะครับ ซึ่งพลังงานเหล่านี้ก็คงจะเอาไปใช้ในวัฏจักรบอร์นฮาเบอร์ ผมเดาเอาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถามว่าข้อใดถูกต้องไก่ไข่ควายงูนะครับ ตรงนี้แก้ไขเป็นจอจานนิดนึงนะครับนะจากข้อมูลตรงนี้ก็คงจะต้องไล่เช็ค choice ทีละ choice แต่เหมือนเคยครับ ถ้าลักษณะโจทย์ที่ต้องไล่เช็ค choice เนี่ย ถ้าให้ผมเดานะครับคำตอบก็มักจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไม่งูก็จานแถวๆนี้แหละ แต่เดี๋ยวเราลองไล่เช็คดูทีละข้อก็ได้ เริ่มต้นจากกอไก่ก่อนกอไก่บอกว่าการเกิดอลูมิเนียมคลอไรด์7โมลเนี่ยจะดูดพลังงาน 5,250 กิโลจูลนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมทำโจทย์ข้อนี้เองจริงๆคนเดียว ผมเป็นคนคิดเลขช้าครับ ถ้าให้ผมคำนวณพลังงานการเกิดอลูมิเนียมคลอไรด์ผมคงคิดเลขไม่ทัน ผมคงจะเดาว่ามันไม่น่าจะเป็นดูดนะครับ ปกติการเกิดสารประกอบไอออนิกเนี่ยสุดท้ายแล้วคำนวณพลังงานออกมามักจะเป็นคายความร้อนนะครับ แต่อันนี้เราไม่ประมาทเดี๋ยวเราลองคำนวณกัน แต่คงไม่ได้วาดวัฏจักรบอร์นฮาเบอร์ให้ดูนะครับ การคำนวณเดลต้า H ของปฏิกิริยานี้นะครับ การเกิดอลูมิเนียมคลอไรด์เริ่มต้นคุณก็ต้องไปเอาอลูมิเนียมมาแต่อลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นของแข็ง คุณก็ต้องทำให้มันกลายเป็นแก๊สก่อน ก็ต้องผ่านกระบวนการการระเหิดนะครับ ดูดพลังงานไป 320 นะครับ ถ้าพลังงานเป็นบวกเนี่ยก็คือเป็นดูดนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไป นะฮะคลอรีนก็ต้องเตรียมจากคลอรีนในรูปโมเลกุล ให้กลายไปเป็นคลอรีนในรูปอะตอมนะครับ ก็ปกติการสลายพันธะของคลอรีน 1 โมเลกุลเนี่ยจะดูดพลังงานไป 240 นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณใช้พลังงาน 240 เนี่ยคุณจะได้คลอรีนเนี่ยออกมาแค่ 2 อะตอมเท่านั้น เพราะว่าไอ้สมการที่เขาให้เนี่ยนะครับมันคือคลอรีนนะครับในสถานะแก๊ส พอสลายพันธะเสร็จเนี่ยกลายเป็น Cl นะครับ2ตัวนะสถานะแก๊ส เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้พลังงาน 240 คุณจะได้คลอรีนมาแค่ 2 อะตอม แต่ในความเป็นจริงตามสูตรนั้น คุณต้องใช้คลอรีนถึง 3 อะตอม ทำยังไงให้ กระบวนการนี้ได้คลอรีนมา 3 อะตอมนะครับ คุณก็คูณเศษ3ส่วน2ทั้งสมการ ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็คูณเศษ3ส่วน2เข้าไป แล้ว 2 มันจะไปตัด 2 สุดท้ายมันก็จะได้ 3 คลอรีนออกมานั่นเอง พอเข้าใจที่ผมพูดนะครับ เมื่อเราคูณเลขใดก็ตามลงไปในสมการเนี่ย ค่าพลังงานมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย จาก 240 ก็กลายเป็นเศษ3ส่วน2 คูณด้วย 240 ตามเข้าไปนะครับ ตรงนี้ไม่งงกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้ก็คลอรีนเนี่ยมี 3 อะตอมดังที่เราอยากได้ อลูมิเนียมก็เป็นอะตอมเดี่ยวในสถานะแก๊สเหมือนที่เราอยากได้ งั้นขั้นต่อไปอลูมิเนียมก็ให้อิเล็กตรอน แต่อลูมิเนียมเนี่ยกว่าจะเกิดอลูมิเนียมคลอไรด์ได้เนี่ยอลูมิเนียมต้องมีเลขออกซิเดชันเป็นบวก3ส่วนคลอรีนเป็นลบ1ก็แปลว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันจะต้องให้อิเล็กตรอนทั้งหมดเนี่ย3รอบนะครับ รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่3นะครับ มันดูดพลังงานไม่เท่ากัน ก็บวกไปเลยทั้ง 3 รอบ 570นะครับบวกกับ 1,800นะฮะบวกกับ 2,750นะครับเสร็จเรียบร้อยนะนี่ก็คือเสร็จคำนวณพลังงานเสร็จแล้วนะครับแล้วพอคำนวณพลังงานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บขั้นต่อไปก็คือคลอรีนเนี่ยมันมารับอิเล็กตรอนเป็นกระบวนการเขาเรียก electron affinity ภาษาไทยเขาเรียกสัมภคภาพอิเล็กตรอน ครั้งหนึ่งที่คลอรีนรับอิเล็กตรอน1อิเล็กตรอนก็คือตัวผมเขียนไว้ให้ตรงนี้นะครับความหมายของไอ้สมการนี้เนี่ยก็คือ Cl สถานะแก๊สรับ1อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะกลายเป็น Cl ลบสถานะแก๊สเพราะนั้นคุณเห็นไหมครับว่าไอ้พลังงานที่คายออกมา350เครื่องหมายเป็นลบนี่คือคายออกมา350เนี่ยมันคือคลอรีน1อะตอมรับ1อิเล็กตรอนแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเรามีคลอรีนอยู่ในมือถึง3อะตอมก็ต้องทำแบบนี้ถึง3ครั้งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลบ3คูณด้วยนะครับ350เสร็จเรียบร้อยตอนนี้อลูมิเนียมกลายเป็นอลูมิเนียม3บวกคลอรีนกลายเป็นคลอไรด์นะครับเราก็เอาทุกอย่างมารวมกันเขาเรียกพลังงานขั้นสุดท้ายว่าพลังงาน lattice นะครับ lattice energy เป็นการคายพลังงานออกมาอีก 5,500 กิโลจูลต่อโมลนะครับเพราะนั้นเมื่อผมนำพลังงานเหล่านี้มารวมกันให้เสร็จผมก็จะได้ delta HF นะครับ delta H ตรงนี้เป็นพลังงานในการเกิดอลูมิเนียมคลอไรด์แค่1โมลถ้าผมอยากรู้7โมลผมก็ต้องเอาตัวเลขนี้ไปคูณ7ซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งซึ่ง ผมคงไม่คูณนะฮะ ผมคงไม่คูณผมคงดูก่อนว่าเลขมันได้มาเท่าไหร่เป็นบวกหรือเป็นลบอันนี้ผมแอบไปคิดกับเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับคำนวณ delta H ออกมาแล้วเนี่ยได้ลบ750เห็นไหมครับซึ่งพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยเห็นไหมมันเป็นคายจริงๆนะครับมันเป็นคายจริงๆมันไม่ได้เป็นดูดนะฮะมันไม่ได้เป็นดูดนะครับส่วนในตัวเลขตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วฮะแค่คำว่าดูดก็ผิดแหละนะครับก็มั่นใจกอไก่ในตัดทิ้งไปเลยนะครับงั้นมาดูขอไข่ต่อกระบวนการนี้จะคายพลังงานเท่ากับเท่านี้เห็นข้อนี้ปั๊บรู้เลยว่าผิดเพราะว่ากระบวนการนี้คือกระบวนการที่อลูมิเนียมในสถานะแก๊สจ่ายอิเล็กตรอนออกมาถึง3ครั้งการจ่ายอิเล็กตรอนในแต่ละครั้งเห็นไหมครับมันเป็นกระบวนการ นะครับดูดพลังงานนะครับมันเป็นกระบวนการดูดพลังงาน ionization IE เนี่ยเป็นกระบวนการดูดพลังงานหมดเลยนะครับแต่โจทย์เนี่ยเล่นพูดว่าเป็นกระบวนการคายพลังงานแค่เห็นตรงนี้ก็รู้เลยครับว่าผิดแล้วนะครับอย่างอื่นคงไม่ต้องดูต่อนะครับแล้วก็มาดูคอควายต่อคอควายเนี่ยน่าสนใจนะครับคอควายเนี่ยเขาบอกว่ากระบวนการนี้สำหรับการเกิดอลูมิเนียมคลอไรด์1โมลเนี่ยนะครับจะต้องใช้พลังงานเท่านี้จริงไหม เริ่มต้นจากคำนี้ก่อนใช้พลังงานเห็นไหมเขาพูดมาได้ดีนะครับถ้าใช้พลังงานแปลว่า delta H เวลาคุณคำนวณออกมาเนี่ยพลังงานมันจะต้องออกมามีเครื่องหมายเป็นบวกแต่ลองดูสิครับว่าข้อนี้มันเป็นบวกจริงไหมนะครับก็กระบวนการนี้เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนอลูมิเนียมจากสถานะของแข็งให้กลายเป็นอลูมิเนียมแก๊สแล้วก็อลูมิเนียมแก๊สเนี่ยจ่าย3อิเล็กตรอนก็คือ IE อีก3ครั้งเพราะนั้นสรุปพลังงานที่ใช้ทั้งหมดในกระบวนการคอควายดังที่โจทย์พูดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็คือพลังงานการระเหิด1ครั้ง320นะครับบวกด้วย ionization ลำดับที่1 2 3 ครั้งละ570บวกกับครั้งที่2ก็ 1,800 นะครับแล้วก็บวกกับครั้งที่3อีก 2,750 ซึ่งเวลาเราคิดเลขเนี่ยถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขในห้องสอบจริงๆเป็นผมจะบวกเฉพาะเลขฐานนะครับเลขฐานตรงนี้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 มันเป็นเลข0หมดยังไงยังไงคำตอบมันก็ต้องตัวฐานนี่ออกมาเป็น0อยู่แล้วแหละนะครับซึ่งโจทย์ก็ใจร้ายนะเขาก็ให้ตัวฐานมาเป็น0เหมือนกันนะครับงั้นเราก็ไปบวกเลขหลัก10ก็ได้ครับ2 7เห็นไหมฮะ2 7 0นะครับแล้วตรงนี้อีก5รวมกันมันได้14นะครับเพราะนั้นตรงนี้ยังไงก็ต้องเป็นเลข4เลขหน้าไม่ต้องถามแล้วมันต้องลงท้ายด้วย04แต่นี่เล่นลงท้ายด้วย00ยังไงยังไงก็ผิดตามทันนะครับนะฮะแต่ถ้าใครเผลอไปคิดเลขเต็มๆมาก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้จะได้ 5,440 ซึ่งตัวเลขก็ผิดอยู่ดีแต่ไอ้ที่โจทย์พูดว่าใช้พลังงานเนี่ยก็คือมันเป็นดูดพลังงานเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าเราคำนวณ delta S ออกมาได้ 5,440 เนี่ยเครื่องหมายมันเป็นบวกจริงๆนะครับประโยคนี้ถูกแต่มันมาผิดตรงเลขข้างหลังไงนะครับแล้วก็งองูกับจอจานเห็นนะสุดท้ายโจทย์ลักษณะนี้ก็จะมาอยู่คำตอบก็มันจะมักจะมาอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับงองูเขาบอกว่ากระบวนการนี้สำหรับการเกิดอลูมิเนียมคลอไรด์เนี่ยจะคายพลังงานเท่านี้นะครับ choice นี้เนี่ยเขาวางมาดีนะครับใครที่พลาดไปคิดตามเขาเนี่ยโอ้คำนวณกันสนุกเลยนะครับคือตัวสมการตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเพื่อจะบอกกระบวนการคุณแต่ กระบวนการนี้เขาอยากเอาของอลูมิเนียมคลอไรด์1โมลเท่านั้นไม่ใช่เอาพลังงานของตัวสมการนี้มาจริงๆนะครับตัวสมการนี้มันบอกอะไรคุณ1เลยมันบอกว่าคลอรีนเนี่ยจากโมเลกุลเห็นไหมครับมันกลายไปเป็นอะตอมแสดงว่าคลอรีนเนี่ยเกิดการสลายพันธะ bond energy เนี่ยครับต้องสลายพันธะเนี่ยแน่นอนแหละนะครับแล้วคลอรีนเนี่ยรับอิเล็กตรอนกลายเป็นคลอไรด์ที่เป็นประจุลบแสดงว่าต้อง electron affinity ตรงนี้อีกแน่ๆแหละนะครับแต่นะครับการสลายพันธะกับการรับอิเล็กตรอนของกระบวนการเกิดอลูมิเนียมคลอไรด์จริงๆ1โมลเนี่ย แท้จริงแล้วมันใช้พลังงานตรงนี้เห็นไหมครับไอ้3ส่วน2คูณ240เนี่ยที่เราเคยคูณกันเอาไว้เนี่ยจริงๆมันก็คือการสลายพันธะของอลูมิเนียมคลอไรด์1โมลเข้าใจนะฮะแล้วนะฮะการรับอิเล็กตรอน3ครั้งเนี่ยมันก็คือพล็อตนี้ ตามผมทันนะครับมันต้องรวมเครื่องหมายลบไปด้วยนะเพราะว่า electron affinity มันเครื่องหมายเป็นลบนะครับเพราะนั้นกระบวนการที่เขาพูดเนี่ยจริงๆมันก็คือสลายพันธะ1ครั้งเศษ3ส่วน2ครั้งครับขอโทษเศษ3ส่วน2ครั้งแล้วก็สัมภคภาพอิเล็กตรอนอีก3รอบนะครับเพราะนั้นมาลองคำนวณพลังงานดูก็จะกลายเป็นเศษ3ส่วน2คูณ 240 วงเล็บนะครับแล้วทั้งหมดก็ไปหักลบออกจาก 3 คูณด้วย 350 ตามกันนะครับ อันนี้ก็คิดเลขออกมาได้ลบ 690 นะครับ เครื่องหมายเป็นลบก็แสดงว่ากระบวนการนี้เป็นคายพลังงาน เห็นไหมฮะเขาพูดว่าคายพลังงานก็พูดได้ถูกต้องแล้ว แล้วก็ตัวเลขก็ 690 ตรงเป๊ะ ก็ถ้าเป็นผมในห้องสอบผมก็จะตอบงองูไปเลย คงไม่เช็คจอจานอีก แต่นี่เราเฉลยให้ฟังมาดูครับว่าจอจานมันผิดได้ยังไง จอจานเนี่ยเขาบอกว่าพลังงานที่ใช้ในการสลายอลูมิเนียมคลอไรด์1โมลให้กลายเป็นไอออนในรูปแก๊สมีค่าเท่ากับเท่านี้ ตัวเลขนี้ยังไงเห็นตัวเลขปั๊บก็คือรู้ว่าผิดแน่นอนทำไมครับ นักเรียนครับ ประโยคนี้พลังงานที่ใช้ในการสลายสารประกอบอลูมิเนียมคลอไรด์1โมลให้กลายเป็นไอออนในสถานะแก๊ส อันนี้คือกระบวนการแลคทิส แต่ไม่ใช่กระบวนการแลคทิสในวัฏจักรบอนฮาเบอร์นะครับ เป็นกระบวนการแลคทิสในวัฏจักรการละลายนะครับ ปกติเนี่ยที่เขาให้มาสมการด้านบนเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นกระบวนการแลคทิสในวัฏจักรบอนฮาเบอร์ ในวัฏจักรบอนฮาเบอร์เนี่ยอลูมิเนียมไอออน Al3 บวกในสถานะแก๊สเนี่ย มันจะรวมตัวกับคลอไรด์ไอออน 3 ไอออนนะครับในสถานะแก๊สเหมือนกัน แล้วสุดท้ายก็จะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกอลูมิเนียมคลอไรด์นะในสถานะของแข็งเพราะว่าสารประกอบไอออนิกเนี่ยไม่เคยมีของเหลวกับแก๊สนะครับในอุณหภูมิห้องบนโลกของเรานะครับเพราะนั้นกระบวนการที่เขาให้มาเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้คายพลังงานลบเครื่องหมายเป็นลบแสดงว่าเป็นคายนะครับคายพลังงานตรงนี้มันคือ lattice energy ในวัฏจักรบอนฮาเบอร์นะครับแต่ในวัฏจักรการละลายมันก็คือสมการตัวเดิมเนี่ยแหละครับแต่มันกลับด้านกันนะครับอันนี้เห็นไหมเขาเอาความรู้2อย่างมารวมกันเพราะนั้นผมรู้เลยว่าตัวเลขที่เขาต้องการไอ้สมการเนี่ยที่เขาพูดเนี่ยเดี๋ยวผมเขียนให้ดูก็ได้สมการที่เขาพูดเนี่ยก็คือเขาต้องการอลูมิเนียมคลอไรด์ในสถานะของแข็ง แตกตัวกลายเป็นอลูมิเนียมไอออน สถานะแก๊สบวกกับ3คลอไรด์ไอออนสถานะแก๊สนะครับซึ่งกระบวนการนี้เห็นไหมมันเป็นส่วนกลับของไอ้แลคทิสในวัฏจักรบอนฮาเบอร์เนี่ยยังไงยังไงพลังงานมันเนี่ยก็ต้องออกมาเป็นบวก 5,500 นะครับออกมาเป็นบวก 5,500 แน่นอนไม่ใช่ 750 แน่นอนนะครับก็มั่นใจแหละครับว่าข้อที่ 6 ยังไงยังไงก็ตอบงองูแน่นอนสวัสดี